ดูหนุ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับขับรถยนต์ดัดแปลงทำเป็นร้านตัดผมแบบเดลิเวอรี่ครับจอดตามแหล่งชุมชนบ้าง หรือย่านท่องเที่ยวกันบ้างนะครับหรือว่าบริการไปตัดถึงบ้านลูกค้าครับลูกค้าที่มารับบริการมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยครับ หนุ่มเชียงใหม่นะครับนำรถยนต์กระบะมาดัดแปลงทำเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่ครับมีเก้าอี้ตัดผมให้บริการ2ที่นั่งหน้าร้านติดกระจกบานใหญ่มองเห็นภายในร้านติดแอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับจอดให้บริการบริเวณริมถนนช้างคลานหน้าศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าทางร้านมีบัตรคิวให้นะครับให้ลูกค้านั่งรอด้านนอกระหว่างรอก็มีอัลบั้มแบบทรงผมให้เลือกตามใจชอบนะครับคิดค่าบริการ150 บาทถึง200 บาทแล้วแต่ทรงครับจะ skinhead จะรองทรงหรือทรงแฟชั่นตัดได้ตามใจลูกค้าต้องการ
โอ้โห ตัดออกมาดูฝีมือดีด้วยนะคะ ลูกค้าเพียบเลยค่ะ ซึ่งทางด้านนายสุรเชษฐ์สิงห์ทะอายุ 26 ปีเองนะคะ ช่างตัดผมบอกเขาว่าสามารถตัดได้ทุกทรงเลยค่ะ เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม มีลูกค้าแวะเวียนมาตัดอยู่ตลอดเลยค่ะ โดยรถนั้นเป็นของนายจ้างมีทั้งหมด 4 คัน จะจอดให้บริการตามหน้าห้างสรรพสินค้า ตลาดสด หรือว่าแหล่งท่องเที่ยว ลูกค้ามีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และหากมีลูกค้านะคะ โทรศัพท์ติดต่อให้ไปตัดนอกสถานที่ก็สามารถที่จะตัดได้นะคะ ถึงบ้านเลยค่ะ หรือว่าตามที่ได้นัดหมายกับทางลูกค้าเอาไว้ โดยระยะทางคิดประมาณ 5 กิโลเมตร คิดค่าบริการอยู่ที่ 300 บาทค่ะ หรือถ้าหากว่ามีระยะทางที่ไกลมากขึ้น ก็จะขอค่าบริการเพิ่มเติม แล้วแต่จะตกลงกันไว้ค่ะ
ด้านลูกค้าที่มาใช้บริการบอกว่าปัจจุบันนะครับร้านตัดผมย่านไนท์บาซ่าหายากครับมีรถตัดผมมาจอดตรงนี้สามารถเดินมาตัดได้ครับไม่ไกลจากที่ทำงานต้องตัดผม2อาทิตย์ต่อ1ครั้งราคาไม่แพงนะครับแถมยังตัดผมถูกใจจึงมาใช้บริการบ่อยๆครับ
บริการถึงแบบ